ได้เวลาชวนเพื่อนมาเล่นเกม Discord บนมือถือกัน สวัสดีชาวดิสทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมากๆสำหรับผู้ใช้ Discord บนมือถือ เพราะว่าตอนนี้ Discord ได้เพิ่มตัวเริ่มกิจกรรมเข้ามาบนมือถือเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทางเราเพจ Discord ใต้ดินได้เคยพูดถึงไปเมื่อ1ปีก่อน เรียกว่ารอกันมานานมากๆ นับเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับชาวมือถือเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะสามารถเล่นเกมใน Discord ไปพร้อมๆกับเพื่อนบนคอมได้แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้ใช้ Discord บนคอมได้ลองเล่นกันมาก่อนสักพักแล้วนะครับ โดยจะมีเกมรองรับให้เล่นมากถึง 10 เกมเลยทีเดียว ตั้งแต่ Gartic Phone เกมกอล์ฟ โป๊กเกอร์ หมากฮอต ไทยมีม และอื่นๆ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น รอคอยติดตามกิจกรรมอื่นๆ ที่จะมาถึงใน Discord ในอนาคตกันอีกได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมไปลองชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมใน Discord กันด้วย ใครเล่นเกมไหนไปแล้วบ้าง รู้สึกอย่างไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากติดตามพวกเรา Discord ใต้ดินกันด้วยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปพูดถึงเกมไหนก็บอกกันได้ ฝันดีครับ